เอ้ยเอ้ย
นี่ไง
โดนก็โดนแน่นอน
ดูดูเนี่ยดู
เอ้ยเอ้ยสวยเอ้ยเอ้ยสวย
เหี้ย
เหี้ยเอาไอ้เหี้ยหมดเลย
เกม
ซิกแซกซิกแซก
เตะ pro player มึงปาดูดิเนี่ยมึงยืนให้ปาแล้วมัน
ดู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  ดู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  เฮ้ยไม่เอา ไอ้ตัวนี้ไม่อยากดูเท่าไหร่
มึงดูดิฮายงฮายามึงดูหน่อยดิ
เฮ้ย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 
หลับเรียบร้อย
เฮ้ย
ร้อน
อะไรวะ เคี้ยแม่งของกูได้ไงเนี่ย เอาอะไรดีวะ
ตอนแรกมันแข็งไม่โดนไอ้เหี้ยมึงเดินวนกลับไปโดนแข็งมึงทำทำไม
ก็กูจะฟิกออก